สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 4 พฤษภาคม 68 ครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้สิเป็นแนวทางตำลาวเด้อครับผมตำลาวของ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะตำลาวพ่อไพบูลย์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็น สูตรบ่ทราบว่าพอจะใส่สูตรใหม่หรือว่าสูตรเก่าเด้อครับผมครับสำหรับแนวทางตำลาวครับ เอา กับพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะคลิปก้อนหน้านี้ก็เป็นแนวทางตำเล่าของพ่อแสวงครับผม ครับคลิปหน้าถ้าเกิดว่าเซียนเพิ่นให้แนวทางมามั่นหาหกสำนักเดี๋ยวก็มาเชียร์สิลงเป็น ชุดแรกได้ครับผมสำหรับรวมเซียนครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังตำเล่ากับพ่อไพบูลย์กันครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม พ่อครับ
เออก็มาเชื่อครับ
นำเชียร์ พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้ำเชี่ยพระรวยครับ
ครับ อากาศร้อนอยู่ด้วยพ่อทั้งนี้
ฮ้อนแดดคือกันนี่
โอ้ค่ายเลยเนาะพ่อ
เออ
ครับ
อันเอาคือเก่าเนาะเห็น FC เพิ่นว่าเฮ็ดคือเก่านั่นละ
คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออคือเก่าจังจับ FC เพิ่นจับจุดได้แล้วว่าตัวใดเป็นจังใดเนาะ
เอาคือเก่าดีกว่าพ่อครับ
คือเก่านั่นละเอาเด่นหกโลคือเก่าแล้วก็ดึงออกมา
ได้ครับพ่อ
อ๋อ
โอ้เลขฝันกับแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
ละ
เลขไทยไหม
โอ้ยอันพี่ๆน้องๆคือหลายคนอยู่เพิ่นว่าอัน
เพิ่นซื้อขึ้นเนาะพ่อ
น้ำผู้ใส่พ่อใหญ่บัวว่าน้ำผู้ใส่ก็5กับ6เด้อสิซื้อ
อืม
05กับ06นำเขาบอก
ครับ
แม่เฒ่า
เสียดายครับ
พ่อก็คือ
โอ้ใครอยู่ครับ
เราซื้อขึ้นน้ำผู้ใส่5กับ6เราก็ซื้อ
ครับ ครับผม ฝันใดจังใดยังว่ากันอีกได้อพ่อขออีกนะ
แม่
ครับ เอา ตามเล่าครับพี่น้องเนาะสายสุดเก้าแล้วครับผม มาครบบน
สูตรเก้าเด่น6โตมาครบบนเนาะครับเนาะ
แมนครับพ่อ
อันพ่อสิปล่อยสัก2ชุดเนาะ2ชุดแล้วก็อันครับโตน้ำมันเป็น4ชุดเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ละก็มากก็ ลงทุนหน่อยๆเอา
แมน
ครับเด่นบนครับ 850
850
149
149
พ่อมักไอ้8เด้อพ่อมัก8ไอ้คือหลุดคือ8นั่นนะครับ
เห็นมากครับผม8
ครับมี นำเชียร์ พารวยมี2จุดครับมี80กับ81
80กับ81สองคู่เน้นๆเลยครับผม
ครับกะ08 18น้ำครับโสน้ำครับ
08 18นี่นะครับผม
ครับผม ลักร้อยเอาไหมลักร้อยต้องไม่เห็นล่ะครับ งวดนี้เด่น1กับ5ครับ
หลักร้อย1กับ5
ครับเอา2จุดนะครับเนาะ
ครับพ่อ
เอา180
180
581
581
ครับมีเท่านี้แหละครับผม
ครับ180 581ครับ สำหรับเลข2ตัวพี่น้องที่จะกันลางก็ได้เด้อครับผมเพราะว่าบ่หลายคู่ ครับ80 81ครับพี่น้องเนาะ สายหลุดก็คือ8ครับผม ตัวอันดับที่2ก็คือหาได้ครับผม
แม่นคืองวดที่แล้วเนาะคือน้ำเชื่อพอรวยจับจุดเนาะงวดที่แล้วพ่อให้เด่นที่สุดคือหาล่องซีเนาะ
ครับ ครับผม
บนล่องข้างล่างบนซีออกซีซีเลย
แม่นครับ ระวังตัวที่2นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ เอา มื้อนี้
มีอะไรนำเชียร์ พารวยเอ้ยส่งเลขกันตำเล่าแล้วพ่อไปเบิ่งหมอลำจะเข้าเพิ่นบึ้มบึ้มอยู่วัดเดี๋ยวนี้
โอ้ บังไฟบ่พ่อ
แม่นบุญบังไฟครับไอ้หมอลำละจูดบังไฟน้ำลำไปน้ำ
ข้างหมู่บ้านข้างกันนี่ก็เฮ็ดคือกันดิพ่อ
ครับครับ
นั่งเบิ่งบังไฟขึ้นเรื่อยๆครับผม
แม่นแม่นครับ
เขาหนาบุญบังไฟล่ะครับพี่น้อง ครับ ไป หมอลำโอ้ก็เจ้าคือสีฮ้อนเนาะพ่อ
ฮ้อนครับฮ้อนเพราะว่าแดด
ครับ
ฮ้อนเลยฮ้อนแต่เช้ามื้อนี้
ผู้ใดเอางัวให้ล่ะพ่อ
ไว้ในคอกครับทั้งคอกกินเปี้ยงเคี่ยวหญ้าในสวนให้กินครับ
อ๋อครับผม ครับเอา เชื่อผ้ารวยกับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
ครับอยู่ดีมีแรง
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์
พารวยก็ออกมา
เช่นกันครับ
น้ำใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ สูตรเก้าครับพี่น้องเนาะเบิ่งง่ายดีครับผมครับ เขากับเขาไปเลยครับพี่น้องเนาะหลุดกับว่ากันเพราะว่าเลขเป็นบ่หลายคูครับ เด่นบนเด้อครับผมเด่นบนครับสิกันล่างแน่ก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นเลขมาครบบน6ตัวครับผม850149 ก็ตามลำดับแหละครับพี่น้องเนาะ ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นี่ถิ่มบ่ได้เด้อครับผม ก็คือเด่นมาก 8 ครับผม รอง 5 ครับลงเทียหากับลงลาง ครับ สำหรับชุดประกบคู่พ่อก็ให้แค่ 2 คู่เด้อครับพี่น้อง 80 และ 81 ครับ กลับด้วยครับผมก็จะเป็น 8008 8118 นะครับพี่น้องครับ สำหรับเลขหลักร้อย 1 กับ 5 ครับผม หลักร้อย 1 กับ 5 ครับ หลักร้อย 1 กับ 5 แล้วก็มาที่ 3 ตัวบนครับ 180 แล้วก็ 581 ครับ 180 581 นี่นะครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องที่จะประกบหมดก็ได้นะครับผม 180 181 580 581สิก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ 5 พฤษภาคม 68 ครับคลิปหน้าเดี๋ยวเขามาเชื่อจิไปไล่เบิ้งครับว่าเซียนใดเพิ่นมาก่อนแล้วเขามาเชื่อก็จะลงให้ เป็นคลิปที่ 3เลยครับผมครับ พี่น้อง FC ก็จะได้ เบิ้งคลิปร่วมเซียน หน่อยๆแน่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปจุ่มกันอยู่ มื้ออื่นนี่ก็จะเป็น10กว่าอาจารย์ครับพี่น้องเนาะก็จะเบิ้งยาก เดี๋ยวจะรวบรวมลงคลิปให้ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางตำลาวเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น พี่ประกายอาจารย์คนโคราชครับผมอาจารย์เอครับ หรือว่าในส่วนของอาจารย์ สมชายครับพี่น้องเนาะอาจารย์สมชายอาจารย์ประสิทธิ์ครับอาจารย์สุเมธอีกหลายๆเซียนครับผมอาจารย์เซียนกระทุ่มแบน ครับที่บ่ได้กล่าวมากก็ถือว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องเผลอบ่ได้ครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์ พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน 5 พฤษภาคม 68 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ